นิเทศศาสตร์ ม.บูรพา มีอะไรดีอะน้อง
นิเทศบางแสนนั้นเขาเด่นขอความรู้มาเป็นเข่งทำให้เราเก่งขึ้น ตอนนี้เรามีอยู่สามเอกอธิบายพอให้ get ให้เข้าใจมากขึ้น ซี เจ บี ซี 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 สามเอกนี้ก็ดีทำให้คุณต้องตะลึง ถ้าพร้อมแล้วเตรียมหูไว้ให้ดี หนึ่ง สอง สาม สี่ มกราเซียเดเมียนประโย ซีสื่อสารองค์กรภาพมันต้องมาก่อนเขาไว้ใจมากขึ้น ดูแลข้อมูลข่าวสารฟังเสียงวิจารณ์แก้ไขให้ดีขึ้น สื่อสารกับทางลูกค้าผู้ถือหุ้นนานาทำให้เขาต้องตะลึง แก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้ามีปัญหาเข้ามาเราจะทำให้ดีขึ้น ซี เจ วารสาร Convergence Production เจ๋งๆ ไม่ได้เน้นแค่เขียนข่าว สิ่งพิมพ์วิทยุโทรทัศน์โซเชียลอยู่หมัดทุกคนต้องร้อง ว้าว ถ่ายภาพหรือทำวิดีโอคอนเทนต์โฟโฟโอโห แม่เจ้า สื่อสารสร้างความเข้าใจให้ผู้คนทั่วไปคือหน้าที่ของเรา บี ซี สื่อสารตาสินค้าครีเอทีฟเขาก็มาการตลาดเขาก็มี สร้างแบรนด์วางแผน market กลยุทธ์เด็ดๆ ให้สินค้าดูดี พี อาร์ โฆษณาทำเป็นจัดงานอีเวนต์เน้น activity เจาะกลุ่มลูกค้าให้ตรงเป้าคู่แข่งนั่งเศร้าเจ้านาย happy
ดีขนาดเนี้ยจะไม่มาเหรอ?